อุ้ย speed record แล้วสั้น
เริ่มยังเนี่ย
ว่าสั้นว่ะว่าสั้น
เริ่มยัง
เอาแล้วอ้าวไม่มาอยู่นี่เหรอ
ไม่ต้องเห็นก็ได้ป่ะ
มานะ
ให้แบม
มึงจะไม่มาบังขาให้กูเลยคือขากูใหญ่ขนาดนี้ก็คือไม่บังให้กูเลย
ก็พิธีกรมึง
โอ้เองทำเดี๋ยวนะ
อามเหยียบเข้ามาอีก
จะ
นั่งนั่งมาเพียบอ่ะ
เหยียบเข้ามาอีกอามเหยียบเข้ามาอีก
นั่งเหมือนดักดังนั่งคาต
อ้าว
ก็อย่างนี้ก็ไม่ได้เลย
มา นั่งมาเพียบ
เอาหมอนให้มันดิเอาหมอน
ไม่ได้
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พบกับช่อง
ลาไม่ได้มองอะไรกันเลย
คือวันนี้เราก็พบกันรอบรอบ
ค่ะ
รอบรอบ
รอบรอบ
พบกันรอบรอบปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันนะครับทุกคน
เกินรอบ
เออ
รอบปี
ปีเลยอะ
ก็
เลยเหรอ
วันนี้เราก็จะมา
ไม่ถึง
เล่น challenge กันนะครับ
ครึ่งเดือน
ก็คือ
มึงฟังเพื่อนหน่อยโอเค
อ่ะฟังฟัง
วันนี้เราก็จะมาเล่น challenge กันนะครับ
challenge อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
แรกแรก
ห้ามขำหรือห้ามแสดงอารมณ์อะไรก็ได้ เอ้ย
ว่าแล้ว
ห้ามแสดงอารมณ์อะไรทั้งนั้น
ก็รู้ได้เฉย
แต่วันนี้เราจะพิเศษมากกว่านั้นก็คือ
ทำไมมันไม่ได้หรอก
คลิปที่แล้วคือเราแค่อยู่นิ่งใช่ไหมแต่คลิปนี้เอาจานมา
อืม
อ่ะแจกให้ทุกคน อันนี้ให้แบม ก็คือกติกาก็คือจะให้ทุกคนกินน้ำเข้าไปแล้วอมไว้
อ๋อ
แล้วถ้า น้ำออกจากปากหรือว่า
โหเหี้ย
นิดเดียวแบบนี้แสดงว่าปากแพ้เลย ทีนี้เราเราก็จะมีอะไรวะเขาเรียกอะไรนะโถให้โถ
โถ
โถ
เออถ้วย
ถ้วยไง เออ
ถ้วยถ้วยให้ห้านะครับ ก็คือจะให้คนที่แพ้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้มันก็จะเป็นบทลงโทษหรือว่าจะเป็นแบบของดีก็ได้อยู่ในนี้นะครับ
อืม มีอะไรบ้างอ่ะ
เอากูจะถามว่า
บอกบอกไม่ทำไม
ฮะ
รับประทานเข้าไป
ไม่เห็นจะรับประทาน
ห้ามเกินนะครับ ห้ามเกิน ผมให้มันแบบเข้าไม่ได้แล้ว
โอ้โห
พร้อมยัง
อือฮึ
ถ้าพร้อมแล้วทำแบบนี้หนึ่งสองดูดูได้ โอ้ผ่านเลเวลหนึ่งอันนี้แค่เลเวลหนึ่งนะครับทุกคน กินได้กินได้ แล้วก็ เออ เอาเอานี้ดีกว่า ไม่ต้องอมแล้วดีกว่า
ทำไม
จะได้แบบเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะสังเกตเอง ก็คือ
คือห้ามทำอะไรเหรอ
เออ ห้ามทำอะไรเลย
อ้าวเมื่อกี้เต้นเราก็ห้ามนี่หว่า
ห้ามห้ามขยับแล้วก็
กูว่าอมน้ำง่ายกว่าเยอะแหละอีดอก
ห้าม
คือแบบ
ห้ามยิ้มห้ามห้ามห้ามกระตุกอ่ะ เออนั่นแหละ
ห้ามประตู
หนึ่งสองสาม แล้วก็คือ
โอ้โหเล่นอย่างนี้
ก็คือเมื่อวานก็คือเมื่อวานที่ถามว่าชอบอะไรก็ เอาอะ
ไม่รู้จังหวะ
ก็คือทุกคลิปเรา
ถูกแล้ว เออใช่ไหมมันแบบ
ก็คือทุกคลิปเราเอามาจาก TikTok หมดเลย ก็คือไม่ได้เอามาจากที่อื่นนะครับเกิดแทมทะระดำแทมแทม
อ๋อ
อ่ะ
คือเราอันที่
หรอ
แทมครับ
สอง
อ่าแบบแบบ
อันนี้ มา
เอาอันที่สองครับ
เลือกคนละ
นี่ครับ
ใช้ใจ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดเมื่อกี้ใครแหนมเลือกอะไร
อุ้ยแต่เมื่อกี้ได้กินน้ำปลาจริงนะ
โอ้
อ่ะก็ที่เสิร์ชครับหนึ
โอ้มัน่เบาอ่ะ
ง
มันต้องเป็นอะไรที่มันไม่ดีแน่ๆเลย
หนึ่งเปิด
น้ำปลากูว่าแล้วเป็นไงซอสมะเขือเทศว่ะ
จริง
เอ้ยซอสมะเขือเทศได้ได้ได้
เฮ้ยได้อยู
โอ้โห่กูจะเป็นโรคไตตายไหมอะ
ครั้งก็เอาแค่จิบเดียว
ไม่เยอะแค่นี้ได้ไหมอืมอืมอืม
เอาช้อนช้อนกลับไป เอาช้อนกลับไป
อ้าว
อ่ะนะครับ ต่อไปก็เป็นคลิปที่สามแล้วจากยี่สิบคลิป
มึงเหมือน
เป็นไงครับ
ยิ้มเลยเหรอ
ขอทราบความรู้สึกเมื่อกี้ครับ อร่อยไหม
เฮ้ย
เป็นไต
มันไม่ควรกิน
เป็นสัตว์
ส่วนที่
เปล่าๆไม่ควร
เออใช่ไม่
โอ้ยง่าย
เลย
ดูเลยหนึ่งสอง
โหมึง
มึง อุ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอไม่ได้ป่ะ
เออกูพยายามกั้นแล้ว
เออ เขินอ่ะเออ
มึงแต่ซีแพ็คเขามันไม่ไหวจริงๆกูกั้นไม่ได้
เออ บอกแล้วไงว่าจ่าแบบอืม
ไม่ก็คือที่จริงมันมีคลิปแบบ แบบอะไรไงอ่ะ
มัน
มันธรรมดาไงก็เลยแบบเหนือ
โอ้มัน กูจ่างไม่เคยธรรมดาค่ะจ่างไม่เคยธรรมดา
ก็คือคิดว่าเหนือ
คนเป็นแฟนเรามากเลย
หมดเลยแพ้ห
รู้หรือเปล่าว่าชีวิตของเธอมีค่า เธอมีความหมายกับฉัน
มดเลย อ่ะให้เลือก
อีกแล้วเหรอวะ
อ่ะให้ให้เลือกว่าเอาของหยิบของตัวเองหรือว่าแบบ เอามาอันเดียวแล้วว่ากินเหมือนกัน
เอามันเดี๋ยวเรากินเหมือนกันเรามารับชะตากรรมร่วมกัน มันเลือกไป
อ่ะ insert นะครับ
อย่าบอกนะว่ามันน้ำปลาอีกอะ
หนึ่งสองสาม
มะเขือเทศ
โอ๊ย
เออของเราแบบ
แค่ติดเท่านั้น
คนละ
เออ
ติดตั้งแต่มาแล้วอะ
ช้อนไม่เป็นไรหรอก
ติดนานแล้วต่อไปก็คือคลิปที่สี่แล้ว
อุ้ยแม่โอ้มีแต่ของ
โอ้
หนึ่ง
เขาว่ามันแบบ
สอง
แหมกูก็รู้เหมือนกันแหละ
หนึ่งสองพร้อมยัง
ไม่พอ
อือหือ
พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมหนึ่งสองสาม
ก็รู้กินกับไม่กิน เกณฑ์อยู่อ่ะไม่ได้จริง
โอ้
อ่า จบแล้ว อุ้ย
โหโลกแบบไม่ไหวอะ
อันนี้
ๆไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ได้
เอาเอาแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ยิ้มอ่ะ
มึงทำได้ยังไงวะมึงทำได้ไงอ่ะไอ้
กูไม่รู้
อ้าวเดี๋ยว
เหี้ย
อุ้ย
เขาผิดหวังนะ
ซีรีส์ดีมากนะอย่าลืมไปติดตาม
เดี๋ยวเขาผิด
ดีดี
ไอ้ที่เป็นเกมปะ ไอ้ที่เกณฑ์
ใช่อีก
Hotel Del Luna ปะ
ไม่รู้โฮเทล
เออเออ
เออ
เลยนะไม่
โฮเทลโฮเทล
Hotel คนอ่ะ
รู้
เมื่อกี้ใครแพ้
สู้ๆนะเพื่อน
เมื่อกี้ใครยิ้ม อ่ะ ให้เลือกว่ากินจานเดียวกันถ้วยเดียวกันหรือว่า
เอาไว้มึงเลือก
มึงให้กูอีกแล้วถ้าชิบหายรอบนี้ทำไง
ต่างคน
เอาใครกูเลือกเอง ไม่ไม่หมายถึงว่าเลือกกันคนละถ้วย
เออเอาไปไหนล่ะ
อันนี้อันนี้
เปิดเลยสองสาม
ไอ้เหี้ย เรียบร้อย
เห็นน้ำปลา
สองสามเอ๊ะวันนี้ไตไตขึ้นก็ก็ไม่ต้องไว้นี่ครับ
ก็กู
นะหนึ่ง
แถบน้ำปลา
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
อันนี้ลืมตายังลืมตายังอ่ะ
ลืมตาเลย
International Spy.
Oh my god
เฮ้ย
ไอ้มันไม่ได้ป่ะกูแบบว่า Oh my god
ไม่ถือว่ากูรอดไหมวะ เมื่อกี้ไม่ไปทันน้องกูเลยเหรอ
ตอนแรกนึกว่าเห็นหน้าคนเดียวเฉยๆอะไม่เท่าไหร่เว้ยอีกคนเดินเข้ามาเท่านั้นแหละอืมไม่อยู่
เออใช่แต่พอ
อุ้ย
แล้ว
หาต้องหาคลิปแนวนี้แบบ
อ่
โคตรนานเลย
จ้วงจ้วงจ้วงอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
า
อ่ะ ยังไง
อะไร
กู
กินด้วยกันหรือว่ายังไง
โดนนะ
กูถือว่าโดนไหมเอิญมึงดูกูอยู่ปะกูถือว่าโดนไหม
กูโดน กูโดนเพราะเมื่อกี้กูแสบ
มึงแบบปากนี่คือกูโดน
อืม
อืม
กูโดนหมดเลยเหรอ
หรอ
เอ้า
หรอ กูไม่รอดหรอ มึง กูแค่แบบปาก
ก็คลิปดูไม่ได้เหรอ
แล้วเข้ามาทั้งนั้นแหละ
ไม่อยู่แล้ว เออ
เอาของตัวเองหรือว่ากินด้วยกัน
ยังไง กินด้วยกัน
เอ๊ะอ่ะเดี๋ยว
โอ้
โอ้
ไม่ก็ไม่อร่อยอยู่ดีอันเนี้ย
เฮ้ยแต่มันก็ดีน้ำปลาใช่กู
เออแต่มัน
หนึ่งสองสามอ้ำไปหลับตาไปด้วยอ่ะ
ไม่มีน้ำปลาอยู่ที่ช้อนอ่ะ
ทีมงานครับ ต่อไปก็คลิปที่ห้าแล้วเอาเป็นไงครับถามความรู้สึก
โดนทุกอันเลย
เบาๆเนาะเบาๆเนาะ
เออ
บอกอะไรกูโดนทุกอันเลยอ่ะ
เออ ไหนบอกมันเป็นคลิปซอฟๆไง
เรา
กูไม่รอดสักอัน
เออ soft ๆต่อไป soft ๆนี่ soft ๆหนึ่งสองอันนี้คือสังเกตมาเลยนะ ถ้ายิ้มก็คือจบนะ
โอ้โห
อืม ไอ้เหี้ยกูทนไงไหว โอ้แน่เนี่ยแล้วก็เป็นกูเนี่ยกูเนี่ยโดนคนเดียวเนี่ย
อุ้ยรอดอืม
คืออะไรอ่ะ
ชานมปะ
เอากินครับ
อุ้ยถ้วยที่ใหญ่ที่สุดคือชานม เข้าห้องน้ำ
สองสาม พอพอ
สอง
ต่อไปคลิปที่หกนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่จบแล้ว
รอดครับ
ไม่จบแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเป็นคลิปแรกที่ทุกคนรอดนะครับเจ็ด
เฮ้ย
เจ็ด
เริ่ม
เฮ้ย
พ่อมึง
อ้าวจบแล้วคลิปจากเหนือเยอะสุด
ตัว
แล้วก็เนี่ย
นะ
<laughs> ก็แบบอันนี้เริ่มจากท้ายสุดกัน
ดูเขาทำนะครับ
ไม่
ครั้งที่แล้วก็เหมือนกัน
ไม่
ครั้งที่แล้วก็เหมือนกัน
ตั้งใจแกอย่างเดียว ตั้งใจแกเหรอ
อ่าเมื่อกี้ใครแบมเลือก
อุ้ยอะไรอะปลาร้าเหรอ
หนึ่ง
สองสามเอ๊บแล้วก็โดนปากเออสองสาม
สอง
เยี่ยมเหรอ มึงเคยเล่นเหรอ
เร็วๆอย่าวีน ไปสิไปตรงนู้นสิแม่ แม่ต้องไป
ทนไม่ได้จริงๆโอ้ยเดวิดจ้า
จริง
อย่ามารุ่นเมืองทิพย์นะน้องเราก็ต้อง
โอ้
เฮ้ยขำอะ
อะพอ
แม่เจ็บไหมอะ
เกือบสิ้นพระชน
ไม่อย่าวีนนะ โอเค
ไม่ก็คือสงสารเหนือไว้เหนือบอกมึงอย่าหัวเราะกันเดี๋ยวเพราะว่า
ไม่รู้มันทนไม่ได้จริงๆ
กินด้วยกันหรือว่าคนละจาน
กินด้วยกัน
คนละถ้วยดีกว่ามั้ง
เออ
แล้วก็เปิ้ลแล้วก็เปิ้ล
อู้ดีแล้วกัน
อะไรอะ
สองสามเอาพอไม่ให้กินเยอะสองสามเชื่อไหมจบแล้ว อันนี้รอบที่สี่สองสาม
เฮ้ย
อ่าแหนมโดนคนเดียวก็คือมันอันนี้มันคลิปของแหนมนั่นเอง
น้ำเปรี้ยวอยู่ตรงกลาง
หนึ่งสอง
แหนมกูไม่ใช่แหนม
เบ๊
สามเชื่อใจ
ทั้งจานเลยเพื่อน
อร่อยปะ
หืม
อืมเลยกบน้ำปลาเมื่อกี้หมด เป็นไร
ทีนี้เราเราจะคัดเลือกคนออก ก็คือคนที่หัวเราะน้อยที่สุด ให้ออกคนที่อะไร คนที่แสดงความรู้สึก น้อยที่สุดก็คือ เนื้อมีแขกรับเชิญนะครับ วันนี้ที่จะมาเล่น challenge ก็คือ ครับกลับมาเซตใหม่ ก็คือเมื่อกี้คนที่ชนะก็คือเหนือเพราะว่าอะไร เหนือขำน้อยที่สุด
สวย
โอ้โหเหนือ
อ่า แล้วทีนี้ก็คือเรามีแขกรับเชิญนะครับ
สรรหาพูด
เออนั่นแหละก็
ช่องรัชยาอุ่นแก้วค่ะ J I
เย้
อย่าพูดไม่ จบ
A Y A
เอาแล้วดังครับ
underscore O U K
เด็กปอง
เอาแล้วดังครับ มีช่องไหม ไม่มี ไม่มีครับก็จบก็ผ่านไปหนึ่งสองสามลืมตา
สีคืออะไร
หมดเลย
จบแล้ว
กูว่ากูจะไม่ขำแล้วนะ
เอออย่าเอาตุ๊กตาปิดปากดิ
มันเรียกว่าการถ่ายทอดเดี๋ยวเป็น
มานี่ มานี่แล้วก็มานี่
หมดเลย
อันนี้คลิปของแหนมนะแหนมไม่ถ้วยเดียวกัน
แนม
ถ้วยเดียวกันหรือว่าคนละถ้วย
ที่เมื่อกี้กูไม่เขาคือกูกำลังมองอยู่ว่าเขาเขาเป็นใครวะใช่จองอูปะวะอะไรเงี้ยเดี๋ยว
คนละถ้วย
สองสาม
เป็นปลาร้า
เยี่ยม
ไม่สามารถกบกลิ่นน้ำปลาในช้อนกูได้จริง
หนึ่งสองสามกินเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีกูแล้วพวกมึงตักให้นะ
เอา
น้อยจัดแบบพี่โอ้โห
ลืมตาครับ ต่อไปก็คือคลิปที่สิบสอง
กูว่า
เริ่มยังเอ้ย
ขอหูฟังได้ไหมแบบกูอยากได้ยินเสียงมันอะ
โอเค โอเค
เริ่มนะหนึ่งสองสาม
If I fuck you off this perk, you gon' think a nigga trip. If I fuck you off this perk, I'ma have that pussy drip. Let me fuck you off this motherfucking perk. Bitch, let me fuck you off this motherfucking perk. Bitch, let me fuck you off this motherfucking perk.
โอเค
ผ่า
รอด
น
มันไม่ใช่คลิปที่ทำให้กูตายนะ มันไม่ใช่คลิปที่ทำให้กูตายอย่างเดียว
อะต่อเลย เริ่มหนึ่งสองสาม
I know you real, but I'm realer. Certified West Coast kitty cat killer. Yeah, I'm Michigan. Get white, Michigan, my habitat.
ยังไปยัง
คลิปนี้ยังไม่ตายเหรอ
คลิป
เอ้ยเอ้ยบอกแล้วมันตรงมา
คลิปง่ายๆนี่คืออยู่ข้างหลังเหรอ
อะต่อไปเริ่ม
แต่ยังแต่ยัง
ครบยังเนี่ยอันนี้คลิปเท่าไหร่
คลิปที่เท่าไหร่แล้ว เออ คลิปที่เท่าไหร่
สี่สิบสี่แล้ว
ว้าว
ต่อไปสิบห้า เฮ้ยแหนมันก็จะหมดแล้ว
อ่ารอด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  คือจะเป็นโทรผัวเท่ากับตายใจคือแบบปัดสายสุดขอบโลกไม่ได้
เดิมคนเดียวอะ
อะเลือกอย่าพูดมากเลือก
อุ้ยแรงมากเลย
พรุ่งนี้ไหม
อะไรอะอุ้ย
อะไรอะ
มะเขือเทศมะเขือเทศใครกินไหมอะ
ไม่มีแล้ว
ต้องไปหาที่ทรายมาทอดกินกันไหม
ไป ต่อไป ต่อไปก็คือคลิปที่สิบห้าแล้ว
ลืมตาก่อนคุณลืมตา
เริ่มหนึ่งสองสาม
There he is! There's my favorite boy!
ดัง แบม
มันมีกระตุกก่อนมันขำอะ
แพ้อะไรที่มันเป็นแบบหน้าอะไรแบบเนี้ย
หน้า
หน้าอะไรวะไม่รู้
เออ ไม่รู้คลิปอะไรเมื่อกี้
ไม่ว่าจะหน้าอะไรก็ตามที่มันขอบแค่หน้า
มึงควรแก่ถ้ากูจริงๆมันทำปาก
อะเลือกเลย
ไม่รวนแล้ว โดนที่ปลา
รักกันหนึ่ง
รู้สึกกูไม่ได้มันแย่เลย
เปรี้ยวอะ
เอ้า นมเปรี้ยวให้หวานก็แปลกนะ
ต่อไปคลิปที่สิบหกแล้วหนึ่งสองสามจบแล้ว
รอสองรอสอง
ใครวะ
ไม่รู้ ไม่รู้แต่ชอบเหรอไม่รู้ชื่อแต่ชอบเหรอ
เปิด
อะไร
น้ำปลา
ว้าว
รอบแรกโอ้ยมะเขือเทศ เอาเอา
อามอยากเล่นเหรอ
หนึ่งสองสามเย็น
อ๋ออยากเล่นเหรอ
เออ หมดแล้วเนี่ย คลิปเหลือแล้วบ้างเนี่ย ยัง
ดัง ดังนายน่ะ
ดัง
อย่าหล่อใช่ไหมคนนี้หล่อใช่ไหมเอ้ยบอกเขาไปว่าคนนี้หล่อดีมากเพื่อน
นี้
โนบูฮารุ
เลือกเลยเลือกเลย
นี่
เปิด
หลุดเลยอุ้ยเดียวคือแบบ
อะไรอะ
ปลาร้า เค็มจัง
แซบบอ
อะหนึ่งสองสาม
เอินไป ไอ้ดัง โอมยิ้มไม่ถือว่านับนะ นับนะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะเราอะ
แพ้อีกแล้ว
ไอเอิญไปปุ๊บไอ้ดังไปตามเลยนะเมื่อกี้
มันแพ้ผู้ชายโซคิว
พี่ปูนปั้น
คนนี้น่ารัก มึงไม่
แชร์มาได้เลยหนึ่งสองสามเอาเลือกเลือกเองนะ
เอาก็มาบอกไอ้นิดเดียวอะรอบก่อน
เอา ต่อไปคลิปที่สิบเก้าอีกสองคลิปสุดท้ายนะเริ่ม
เย้
อย่ายุบหนึ่งสองสาม
เอิญ
อ้าว จบแล้ว
กูแพ้ผู้ชายถ่ายแบบนี้
อะอันนี้จบแล้ว
อุ้ยอันนี้ดี
กูหันมา
อยากให้วีดไหมวีดเลยค่ะ อู้แบบอู้
สวยมาก
ใช่ไหมแบบเบ้าหน้าก็ดีค่ะ เบ้าหน้าก็ดี
จบแล้ว
กูอยากเกิดเร็วกว่านี้จะสิบปี
โอเค
อุ้ยเทอมดี
มันดูที่ขนาดชามก็ได้
เนี่ยหนึ่งสองครับ
คนฉลาดอะ
จบแล
คน้ฉลาดเชี่ยแสบคออะ
วอ้าว สำหรับวันนี้เรา
Yeah
จากโง่มา
ก็ได้ทำ challenge เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย้
อะ ให้ทุกคนฝากผลงานของตัวเองครับ
อะ แบมก่อน
ไม่มีผลงานอะไร
อ่าไม่มีก็ว่าไปมีไหม
ต้องไปหาเอา
มี มีแต่ในช่องเนี้
ไอจี
ไอจีอะไรก็ได้เออ
ย ไม่ต้องฟอยจีเราหรอกเรา
แล้วก็เพลงที่ร้องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไร
ก็ดูในช่องนี้ได้หมดเลย
เออ
จริงๆดูในช่องนี้ได้หมดเลยถ้าอยากดูเราก็ดูในช่องนี้แหละ
อะอะข้าม อุ้ย มุมนี้ อืม
N A M M C H K M อันนี้คือไอจีเรา
ชื่ออะไรบอกเขาไปสิ
ชื่อ ชื่อ ชื่ออะไร
อะ ปล่อยมันไปแล้วกัน
หนำเนืองหนำเนือง
อุ้ยบูลลี่เหรอบูลลี่ชื่อเหรอ
ก็ฝากไอจีด้วยครับ แล้วก็ Facebook
แล้วก็
ยูทูบอันนี้ ช่องไหน อันนี้ไอจี
เตรียมมาดีครับ
อันนี้ไอจีอันนี้ไอจีอุ้ยผิดกฎ
อ่า
อะ เอ้ย โปรนะเราอะโปรนะ
ไม่ตัดนะกูไม่ตัด
ตัดลงตัดลงตัดลง ไม่ อันนี้ อันนี้
อะ
อันนี้ไง
สำหรับนี้แล้วก็ขอจบ challenge เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมอะไร
ช่วยให้มันลุก
กด
กดไลค์
ไลค์
กด
กด subscribe
แชร์อ้าวแชร์แชร์
อะนัดกันก่อนลูก นัดกันก่อน นัดกันก่อน
เอาไปอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
และกด
subscribe
อ่าสำหรับวันนี้แล้วก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เธอยังไม่เชื่อคำว่ารักจะทำให้เธอได้เห็นว่า